Quer não? Liga tua televisão pra tu assistir.
1, 2, 3.
Obrigado, amor.
Work today is broken. We're all working in too many disconnected apps, and it's killing team productivity. But for the first time, there's a platform that fixes it by
Tá senta aqui.
Yama Keneya.
1, 2, 3.
Oni pau kunoya. Oni pau kunoya, shana yama kunoya, shana yama kunoya. Oni pau kunoya, oni pau kunoya. Oni pau kunoya, shana yama kunoya, shana yama kunoya. Oni pau sharani, oni pau sharani. Oni pau sharani, shana yama kunoya, shana yama.
ชวาชวา สวัสดียามเช้า เจ้าอัน Good morning สารวัตรปากี้โอโยโอใจมัด จาซีเดเละไม่สงคะอยู่ลีกินหวานสุขดีอำซาสบายดี พี่น้องทุกคนนะวันนี้ก็เป็นวันที่15เอ้ย14อยู่เนี่ย นะมานึกว่า15แล้วนะ14อยู่นะ ที่นี่ก็ยัง14อยู่เนี่ยเห็นมัน14มกราคม25 25 67เอ้ย68นะ ก็ยังอยู่ที่ บ้านชนเผ่าชันนาวา เมือง ฟิอะไรครับเมืองฟิอะไร ฟิซิโอ <coughs> ป่าเมซอน บางคนก็ถามว่าเอ๊ะในป่าเมซอนทำไมมีอินเทอร์เน็ตนะ เดี๋ยวนี้โลกมันสังคมมันก็ต้อง ไปตามกระแสนะอินเทอร์เน็ตมันต้องเข้าถึงทุกที่เลย เพราะว่าอินเทอร์เน็ตไม่ถึงปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเมื่อตรงนั้นยังไม่มีการพัฒนา ในอเมซอนนี่ก็มีการพัฒนาเหมือนกันแหละนะ โอเค วันนี้จะมาคุยอะไรดีเนี่ย การไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะการไม่เป็นโรคเป็นลาภประเสริฐถ้าดูสภาพร่างกายแต่มาตอนนี้ก็ถ้าฟังเสียงฟังอะไรก็น่าจะพอทราบกันว่ารู้สึกว่าเสียงก็ไม่ค่อย ชัดเจนเท่าไหร่นะมันรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยสบาย ที่จริงแล้ว รู้สึกว่าประมาณวันหรือว่า2 วันแล้วนะตั้งแต่เมื่อวาน ที่ไปเที่ยววันก่อนที่ไปเที่ยวอีกหมู่บ้านหนึ่งกลับมา แล้วก็อันนี้ตอนบ่ายมาจนถึงวันนี้รู้สึกว่ามันอาการมันดีๆหายๆนะ มันดูเหมือนกับจะเป็นไข้แต่มันก็ไม่ใช่เป็นไข้นะ มันน่าจะเป็น อะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ไม่รู้ เมื่อวานทางอะไรนะ ตอนมานั่งไลฟ์สดนะทาง หัวหน้าเผ่าก็เอา มาเป่าให้มาปัดมาเป่าให้นะแล้วถ้าบ้านเราก็คือว่า เหมือนกับใช้พลังอะไรสักอย่างนะเราก็บอกไม่ถูกนะเขามาปัดมาเป่าให้ ตอนเป็นเด็กๆเวลาเราไม่สบายเพราะ คนเฒ่าคนแก่มาปัดมาเป่าหัวมันเป็นอย่างนี้แหละ วิธีการปัดเป่า ที่อาจารย์ไตหรือว่าครูเบนยังใช้รักษาอยู่ปัจจุบันนั่นนะ ใช้ปัดเป่ามันไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะใช้ได้อยู่ พอเป่าเสร็จแล้วยังไม่พอนะเมื่อวานนี้จุดยาสมุนไพรเอาควันมาลมเวียนไปเวียนมานั่งเก้าอี้แล้วก็เอาวนรอบตัวเลยไล่ตั้งแต่หัวจนท้ายติดเท้าจน เป็นควัน ที่เป็นควันไล่นี่ก็น่าจะเกี่ยวกับให้ลมเดินดีอะไรเดินดีนะที่จริงควันมันก็มีสมุนไพร
Agora é.
ให้สูด สมุนไพรเข้าไปใน
Fica aqui em casa, tá?
อันนี้
Vou chamar no pastel.
ก็เป็นของสไตล์โบราณ
Cuidar aqui. Tá bom?
ก็ไม่แน่ถ้าเราไม่เจ็บไม่ป่วยเราก็ไม่เห็นวิธีการรักษาเขาอยู่กันนี่เขารักษากันแบบไหนนะ ที่จริงยาก็กินไปแล้วอัดไปแล้วพาลงพาราอะไรไม่รู้กี่เม็ดไม่รู้อัดไป แต่ว่ามันยังเอาไม่อยู่นะเป็นเหมือนกับเป็นไข้แต่ก็ไม่ใช่เป็นไข้นะมันก็ ผะอืดผะอมยังไงไม่รู้มันบอกไม่ถูก เสร็จแล้วเขาก็เอาควันมาลมรู้สึกว่าดีขึ้นนะแต่เหงื่อเนี่ยมันออกมาทั่วหัวเลยเต็มไปหมดเลย ผมนี่เปียกหมดเลยเนี่ยอันนี้ก็เปียกๆเหมือนกันเนี่ยมันเหมือนว่าข้างในมัน
Ó,
ร้อนข้างนอกมันหนาวทำนอง
te perguntando.
นี้นะ
Vou ver se a bomba tá ligada.
เขาเรียกว่าข้าง
Tá ligado?
ในมันร้อนข้างนอก
Tá. Só cuida.
Mas tá pra caixa?
โดนเป่ายาไปปุ๊บนี่ก็
Vou lá ver se tá pra caixa.
สมองก็โป่งขึ้นนะเดี๋ยววันนี้อาจจะ
Tá pra caixa.
ได้โดนเป่ายาอีกนะ
Vê lá. Eu vou lá pra cidade, aí o Tanão vai ficar aqui.
เพราะ ว่า ถ้าเป็น
É pra você fazer companhia nele, que ele tá reunindo.
อันนี้ ยานี่จะทำให้
Tá bom?
Tá?
พวก
Tá.
Vai ficar aqui.
สมองนี่เบาโล่งโปร่งใส
Ali qualquer coisa pra você fazer.
เมื่อวานพอ
Venha só pro logo do rapé, mesmo isso aí.
ไลฟ์สดปุ๊บเนี่ยไม่มีอะไรทำนะก็ทาง หัวหน้าเผ่าก็ชักชวนว่าไปเดี๋ยวเราไปเก็บยาในป่ากันมาต้ม แต่มาก็ไปก็ไปนะจริงร่างกายก็
Agora
ยังไม่ค่อย สบายดีเท่าไหร่
ó, começou a amadurecer, ó, cacique.
É.
<coughs> ก็อยากจะไป
Tinha uns que tava verde, verde, agora estão ficando de verde.
อะไรนะ ไปเก็บยานะว่าเวลาไม่สบายไปเก็บยามาต้มนี่ อาตมาต้องมาต้มกินนะที่จริงเขาก็ต้มให้นะมาดื่มนะน้ำยา
Chavata não?
ชาวบ้าน ต้มให้ดื่มละเสร็จแล้วก็ น้ำยาต้มให้ดื่มเมื่อวานนี้ที่ไปเก็บมาในป่าประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเข้าไปไม่ลึกนะ เข้าไปไม่ลึก แล้วเสร็จแล้วก็ต้ม อาบนะเมื่อวานเย็นก็ต้มน้ำยาอาบไม่ได้อาบน้ำธรรมดาต้มน้ำยาหัวหน้าเผาต้มให้แล้วก็มาเอายาทั้งยาทั้งไม้อะไรไม่รู้สารพัดไม่รู้กี่น่าจะ50ใบ50อย่าง ต้มแล้วมาประคบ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  มาประคบประคบจน
Quer um pouquinho?
เดี๋ยว
Quer também?
อาจารย์เบ้
Hum.
โอเค เขาจะให้
Primeiro.
Vou lá ver, caixa que você tá ligado pra caixa.
Tá, dá uma olhada lá.
Ou foi tirado o mergulhão do garapé, cacique.
Rapaz, Paulo, não sei não.
อันนี้ก็ จะเห็นสดๆนะ
Esse negócio aí você. Eu sei que mexe lá, eu não entendo daquele negócio não.
ปกติ ไม่ค่อยให้ใครเห็นสดๆอันนี้จะ
Depois de passar lá, dá uma olhada lá, o
เป
É porque o garapé tá cheio,
garapé encheu, ó.
่ายา
ó.
เห็นสด
Tá, mas tá amarrado?
Tá.
ๆบางทีมันก็จะช่วยสมองโล่งๆ
Eu tava com medo do risco de ter desligado lá, ó.
เดี๋ยวขอยุติการพูดสักระยะหนึ่ง สัก2 นาทีหรือว่า5 นาที ช่วงนี้กำลัง <coughs> อยากเข้าไปถึงโพรงจมูกเป็นปาก เข้าไปถึงสมอง อาการมันก็จะมี ร้อนๆยานัด ร้อนๆ ขมๆ บอกไม่ถูกนะ สักแป๊บหนึ่งก็จะสั่งขี้มูกออกมา ดำปีเลย จะทำให้สมองโล่งเบาสบาย ถ้ามีอาการปวดหัวอะไรพวกนี้
Tá, pra lá?
ครั้งแรกนี่โดนนี่หัวนี่จะหมุนแบบนี้เลย
Tá?
เมา
Pra lá, é. Mas vai ficar agora?
เริ่มเมา ยา
Não sei, ó.
เมาหมุนปิ้วเลย ช่วงนี้ทำมาประมาณสัก10 ครั้งละหรือว่าเกินกว่า10 ครั้งละ
Tem água.
เริ่ม ชินเริ่มปรับได้แต่ก็
Eu ando lá, tinha feito isso com vocês.
ยัง มีวิงเวียน นิดๆหน่อยๆ
Ele logo pra lá e.
Tá lá, vou fechar logo o
ถ้าใครอยากลอง แต่มาซื้อไป1 หรือครึ่งกิโล มาลองได้นะมาลองที่ตำหนักได้ ยานัดเมืองไทยกับยานัดอเมซอน หมูน้ำตาออกมาเลย
Vai ficar aqui, eu vou chamar ela pra cá. A Lara cuidar dele aqui.
ภาพก็จะเบลอๆมองเห็นไม่ชัด แต่ถ้าเขาทำกันบ่อยแล้ว เป็นชินแล้ว เขาก็เดินไปได้แต่มานี่เดินไม่ได้ ตอนนี้ ลูกเดินก็จะเป็นเดินเหมือนกับคนเมาเหล้า อยากให้อาตมาเดินดูก็ได้ เดินมันจะเวียน เวลาเป่าเสร็จเนี่ยเขาพยายามให้หายใจทางปาก หายใจทางปาก มันเหมือนกับเป็นอะไรนะ เปิดประตูที่วิญญาณเปิดที่3อะไรเนี่ยนะ น้องนี้ ยามันก็จะหมดฤทธิ์อยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง สั่งขี้มูกออกมา เดี๋ยวของดติการพูดก่อน บางทีคนเมาจนถึงอยากจะอาเจียนขึ้นไส้ คนไม่เคยลองนี่จะ โอเค ปกติมันจะ ถ้าเราลองกันเนี่ยมันจะมีดนตรี มีตีกลองตีอะไรมันก็จะทำให้ เราไปโฟกัสที่เสียงกลองเสียงดนตรี แต่นี่มันไม่มีดนตรี โอเคน่าจะกลับมาปกติละ เดี๋ยวขอฟังดนตรีสักหน่อย
Shana Yama Keneya Shana Yama Keneya.
ยานัดนี่อาตมาก็ไม่เคยลอง มาลองที่ป่าอเมซอน มันไม่ได้ให้การติดนะ เวลาสมองมันไม่โล่ง ปลอดโปร่งเขาก็จะเป่า มันจะทำให้ สมองโล่ง อันนี้จะเป็นอาการแก้ไข้หวัด พวกหวัดออกจมูก ตันว่า จมูกไม่โล่งเนี่ย ได้
Shana yama kana ya, shana yama kana ya. Yama kana ya. Shana yama kana ya, shana yama kana ya.
ชวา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 โยฮูชิว
Pronto, seu alarme Verisure já está instalado. Agora,
โอเค กลับมาสู่ปกติละ ก็ขออภัยด้วยที่ให้เราพวกเห็นพวกเราได้เห็นเหตุการณ์ โดนเป่าในอานัต อาการมันก็จะเป็นแบบนี้ เป่าเสร็จแล้วตามก็ใหม่ๆเนี่ยก็จะมัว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 ฟ้าฟ้ามองอะไรไม่เห็น พอเป่าเสร็จแล้วประมาณสัก5 นาที สายตามันก็จะโล่ง มันก็จะเบา มันก็จะไม่เบลอ ถ้าใครอยากจะลองก็มาได้ เรากลับไปเชียงใหม่ ถ้ายามันเอาไปถึงได้ ถ้าพระเจ้า อินเดียแดงให้ผ่านด่านตม. ผ่านด่านตม.ไทยตม.บราซิล ไปถึงเมืองไทยได้ก็ได้ให้คนไทยได้ลองดู ว่ายานี้มันเป็นสมุนไพร ที่มากันเป็นสิบสิบปีแล้วนะร้อยร้อยปีพันพันปีหมื่นหมื่นปี ที่คนโบราณเขาจะใช้ยา นัดกัน สมัยตอนเด็กๆมาก็เคยเห็นบ่อย ตอนนี้ก็ยังเห็นบ่อยอยู่ หลวงปู่หลวงพ่อ ที่อยู่ในเป็นวัดป่าทั้งหลายท่านก็จะเป่ายานัด ทีแรกอาตมาก็ต่อต้านนะเห็นพระเพื่อนอาตมา มียานัดนะ ผู้อะไรพระอะไรมาสูบยานงยานัด ไม่เหมาะสมไม่ กิริยาการไม่เหมาะที่จะเป็นพระเลย มีติดยาแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่า มันเป็นการ ทำให้ อะไรนะ
Meu pai.
มีสมาธิหรือว่าจิต
Vou aqui na mata buscar o CPF.
สมองโล่งเบา
Ele vai dar.
ปลอดโปร่ง
Ui! Tu já ligou pro Babito?
Não.
Eu tenho que ligar pra ele.
Você nem passou o número aí.
โอเค
Tem que ver se pra marcar logo pra.
คุยต่อ เมื่อวานเมื่อ กี้คุยถึงไหนก็ลืมไปหมดเลย
Pega só o cartão do SUS dela.
Uhum. Então, tá.
เจอ
Cadê esse pega aqui?
Vou lá pegar o cartão SUS dela e a identidade.
Bom dia, bom dia.
ชาวา
Arrumar.
Bom.
Ela disse que ela quer ver o doutor. Ela disse que ir pro médico.
Beijo.
Eu vou marcar pra ela. Vou lá pegar o cuidado.
บางคนถ้าไม่เคยชินนี่หัวใจจะเต้นแรงมาก
Pode todo, meu filho.
เพราะว่ามันพุ่งไปปุ๊บเนี่ยมันถึง
Gravou também?
ระบบประสาทเสร็จแล้วมันก็จะไปถึงทำงานระบบหัวใจเต้น
Cadê a Luana?
ครั้งแรกเนี่ยจะมานี่หัวใจเต้นแบบว่าโอ้โห จับชีพจรดูนี่ตกใจเลยเหมือนกัน ว่าเอ๊ะอะไรว่า
Vai lá chamar ela ali.
บอกในใจตัวเองว่าคำครั้งเดียวพอแล้วไม่เอาแล้วอย่านัดนี่ เจอคนเป่าให้เนี่ยรู้สึกจะออกจะเป็นผีบ้าผีบ้าเนี่ย มันเป่าให้แรงกว่าทุกครั้งเลยนะตั้งแต่ อาการไม่เคยเจอนี่ ชื่อนี่โอ้โหแบบสมองนี่แบบว่ามันร้อนโล่งโปร่งแบบมันหัวจะระเบิด พอรอบสองเป่าครั้งนี้โอ้โหทั้งหัวเลยเนี่ย เหงื่อนี่ออกมาหมดเลย น้ำตรงน้ำตาน้ำหูนี่ออกมาหมดเลย แต่ที่เขาเป่านี่ก็ถือว่า ตอนนี้มันก็แรงเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ในอาการ เริ่มชินแล้วนะ เป่าครั้งแรกนี่แบบหัวนี่แบบหมุนเตี้ยวเลยนะลุกไม่ได้เดินไม่ได้เลยแบบต้องหมุนเวียนอย่างนี้เลย เลยเข้าใจเลยคนที่ กินเหล้าก็ดีเมายาก็ดีเป็นอย่างนี้เอง <coughs> ตอนนี้เริ่มสัมผัสได้ปรับได้แบบว่าไม่หมุนละนะหัวไม่หมุนละ โอเค กลับมาใหม่ มาคุยถึงตอนไหนแล้วไม่รู้เนี่ย ชวาชวา เมื่อกี้คุยถึงตอนไหน <coughs> ไปเก็บยามาต้มอาบ เข้าไปประมาณสัก2 ชั่วโมงไม่ชั่วโมงกว่าๆนะเข้าไป ก็ไปเดินตามมีหัวหน้าเผ่าภรรยาไปด้วยกัน ไปกัน3 คน เขาก็เก็บใบยาใบอะไรตามถนนหนทางไปเรื่อยๆ ประมาณสักเกือบ 400-500 เมตร ก็เดินกลับมา อาตมาก็ขอ เกือบเที่ยงอาตมาก็ขอมานอนพักที่ข้างล่างนะ นอนไปสักแป๊บลมมาแป๊บหนึ่ง
Vamos lá, viu?
ก็มีอะไรนะฝนตก เลยก็ไม่ได้ขึ้นมาฝนตกก็เลยนอนอยู่ข้างล่างที่ศาลา จะขึ้นมาทีก็บ่ายสามชาวว่า บ่ายสามขึ้นมาก็ จริงๆดูเหมือนอาการที่ไม่สบายมันก็จะเบาขึ้นดีขึ้น แต่ว่ามันยังมีขั้นเนื้อขั้นตัวอยู่นะยังมีอาการขั้นเนื้อขั้นตัวรู้สึกว่า เริ่มมึนๆตื้อๆอยู่ เสร็จแล้วเขาก็ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็
Cadê tu?
ให้มาอาบน้ำ
Ela não vai não.
Quem?
Luana.
ยาที่ต้ม
Vai não?
Hum,
อาบน้ำยาที่ต้ม
Ixi, não vai não, é.
não.
อาบน้ำยาที่ต้มอันนี้ก็ประมาณต้มแล้วก็น้ำยาต้มแล้วก็เอามา
Carol não vai não.
Tu não chamou.
ชุบ ทั่วหัวเลยเอามา ใส่
Carol não vai não.
วานไม่ได้ถ่ายทอด
Por que
สดนะเพราะว่ามันจะป่วยเปื่อยหน่อย
tu não vai? Espirra.
Não é?
เหลือกางเกงชิ้นเดียว
Mas meu telefone tá ligando, ontem ligou pra ela.
นะ แล้วก็นอชิ้นเดียวนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเหลือเลยถอดหมด
Falei com Carol se ela não vai.
เขาก็จะเอามาชุบ
Mas deixa. Ela tá mais pra
มานี่ เสร็จแล้ว สักแป๊บหนึ่งก็
Acho que se mandar agora ela não vai não.
พอดี
É.
คนล่ามมันตมาก็ร่างกายก็เหมือนกัน รู้สึกจะไม่ค่อยสบายเหมือนกันเพราะว่าก็โดนยุงกัดนะ ที่นี่ยุงนี่โหด
Liga pro Paulo, nega, pra vir ali baber.
กัดทีหนึ่งนี่ก็ถ้า10 ตัว 20 ตัวนี่ก็เอาพังผืดเอาผืดขึ้นได้ตอนนี้ยุบไปแล้วไหม ยุบไปละ โดนยาโดนอะไรยุบไปละ วันก่อนนี่แดงเป็นตุ่มเต็มตัวเลย นะเต็มตัวเลยทั้งแขนเลยมันอักเสบนะครับบอกว่าน่าจะเกี่ยวกับอักเสบนะอักเสบปั๊บข้างในร้อน โดนพิษร้อน ตุ่มเป็นตุ่มเนี่ยแล้วก็ยุงมันเนี่ยที่เป็นตุ่มๆเนี่ยมันน่าจะเป็นพิษที่ว่าเลือดมันไม่เดินนะมันไปอุดตัน มันไม่รู้อุดตันเส้นไหนบ้างไม่รู้แต่ลูบไปนี่ทั้งเป็นก้อนเลยนะเป็นก้อนๆเป็นตุ่ม แต่พอมันเริ่มยุบเริ่มกินยาไปอะไรไปเริ่มยุบยามันหายไปปุ๊บก็ไอ้ที่เป็นตุ่มๆมันก็เริ่มไม่มีละนะมันก็จะเป็นแต่แผลมันก็แผลเป็นหน่อยแต่มันจะออกดำๆช้ำๆหน่อย ถ้าใครเป็นเบาหวานเนี่ยอาตมาว่าแนะนำน่าจะไม่ควรมา เพราะว่าเบาหวานนี่ไอ้มันจะแพ้นะโดนยุงกัดเนี่ยอาตมาเคยเห็นหลวงพ่อองค์หนึ่งท่านมาอเมซอน ไปโดนยุงกัดปุ๊บนี่เละตุ้มเป๊ะเลยทั้งขาทั้งตรงนั้นตรงนี้ตรงไหนที่มีเพราะว่ามันแผลมันหายาก แต่ส่วนใครที่ไม่เป็นเบาหวานนี่น่าจะโอเคอยู่นะภูมิต้านทานยังดีอยู่ <coughs> หรือว่าจะมาอเมซอนเนี่ยร่างกายต้องพร้อมนะ ร่างกายต้องพร้อมต้องแบบว่า สามารถรับได้ทุกสถานการณ์ เพราะในป่าอเมซอนมันมีสิงสาราสัตว์ โดยเฉพาะเห็นคนว่ามันน่ายุงนี่น่ากลัวกว่าเสือ เสือนี่เราไม่เจอนะเราต้องเข้าไปป่านี่ลึกๆถึงจะเจอ แต่นี่เราเจอแค่ อะไรนะ แค่ยุงก็เราเอาแทบไม่อยู่แล้วนะแค่ยุง ตัว2ตัว10ตัวนี่เราเอาแทบไม่อยู่แล้ว มันก็คือว่าหนักเหมือนกันนะสู้กับยุงนี่หนักเหมือนกัน ยากันยุงนี่อาตมาเอามาจากประเทศไทยอย.มา2ขวดใหญ่ๆแล้วเสร็จแล้วมาซื้อที่นี่ยี่ห้อทุกยี่ห้อซื้อ พกมาประมาณ 3-4 ขวด ใช้หมดไปขวดแล้วตอนนี้เป็นครีมเหลือเป็นครีม เลยมาทดสอบดูใช้ดู แต่ขนาดทายังไงก็เอาไม่อยู่นะยุงนี่กันไม่อยู่ มันต้องใส่เสื้อหนาๆใส่เสื้อหนาๆก็ไม่ไหวเพราะร้อน อากาศก็ 25-26 องศา ร้อนแล้วก็ทำให้แบบว่า ก็ต้องใส่เสื้อ ไม่ใส่เสื้อก็ไม่ได้นะยุงมันมา แล้วเลือดของเรากับเลือดของที่นี่มันน่าจะต่างกันนะแต่ว่าเลือดของเราคนต่างถิ่นมาเนี่ยมันน่าจะหวาน มันน่าจะไม่ขม แต่เลือดของเขาที่คนที่นี่มันน่าจะออกรสชาติขมหรือว่าไงนะยุงมันก็ไม่ไปกัดนะ ก็ไม่รู้มันก็ไม่ไปกัด มันยุงมันก็ไม่ไปกัดเขาสมัครจะมากัดตรงที่เราอย่างเดียว ลุมกัดที่เราอย่างเดียวเหมือนกับเรามาบริจาคเลือดเลยนะ <coughs> มันเลยเข้าใจว่าอะไรนะที่ อะไรนะเราจะเดินทางเนี่ยเราต้อง
Não tá dando não, Paulo.
ฉีดวัคซีนเหลืองก่อน ที่จะมาเนี่ยตมาก็ไปเตรียมฉีดมาเรียบร้อยแล้วถามคุณนีโอว่ามาบราซิลนี่ต้องฉีดยาอะไรไหมเคยว่าต้องฉีดด้วยวัคซีนเหลือง วัคซีนเหลืองนี่ก็เป็น ยาป้องกันไข้มาลาเรีย นะบ้านเราก็ยามาลาเรียยาไข้เลือดออก แต่ถ้าเป็นที่นี่ก็เป็นยาไข้เหลืองคือว่าไข้มาลาเรียของที่นี่ นะมาลาเรียที่นี่เป็นไข้เหลือง ถ้าใครโดนยุงกัดเนี่ยถ้าเราไม่ได้ฉีดยาก่อนปุ๊บเนี่ย อันนี้ขนาดฉีดมาแล้วนะเจอนี่แทบจะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะเจอยุงกัดนี่จะเอาหลายๆตัวลุมมันนี่เอาไม่อยู่เหมือนกันนะ ขนาดสุขภาพแต่มาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะไม่ถึงว่าไม่มีสุขภาพอะไรแทรกซ้อน โรคภัยไข้เจ็บเลยไม่มีแต่ว่า มาอยู่ที่นี่นี่รู้สึกว่า ก็เกือบ1 เดือนแล้วนะถ้า <coughs> อีก10 วันก็น่าจะครบ1 เดือน เพราะอาตมามาอยู่ที่นี่วันที่15มาอยู่มาวันที่15 25ก็วันนี้วันที่14 15ก็เหลือ10 วันก็จะครบ1 เดือนนะ น่าจะมาอยู่กับ20 วันละนะมาอยู่ที่นี่ ก็เพิ่งมาเจอเนี่ยรู้สึกอาการ อะไรนะ มันจะเป็นไข้ น่าจะไข้เลือดออกอาตมาสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นไข้เลือดออกนะเลือดออกของที่นี่แหละนะไข้เลือดออกแต่ว่า ไม่ต้องห่วงเพราะว่าฉีดยาวัคซีนมาเรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องห่วงแต่คือว่าเราต้องดูอาการ ว่ามันจะรอดไม่รอด <laughs> แต่คิดว่ารอดนะไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวว่าจะ วันที่17จะย้ายไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะนั้นยิ่งจะโหดกว่านี้อีกนะจะเข้าไปลึกกว่านี้ แค่นั่งรถนั่งเรือนี่ไปประมาณเรือรถก็นั่งไปเกือบวันหนึ่ง เรือก็นั่งไปเกือบ 5-6 ชั่วโมง ก็ไม่รู้จะเป็นไงก็ต้อง ดูแล ถ้าเราเป็นก่อนเนี่ยเราเข้าไปข้างในเป็นเราไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเป็นอะไรมาปุ๊บเนี่ยนั่งเรือออกมา 7-8 ชั่วโมงนี่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ ก็เคยเจอพระเพื่อนที่ <coughs> ท่านมาที่นี่แล้วนะท่านก็บอกว่า โอ้ จะให้มาอเมซอนอีกครั้งนี้ไม่มาแล้วคือว่า มันกับตายแล้วกลับมาใหม่นะ ตายแล้วฟื้นกลับมาใหม่หรือว่าอะไรทำนองนี้ ท่านก็เลย <coughs> บอกอาตมาเตือนอาตมาแล้วอาตมาก็เป็นคน มันอยากจะทดสอบทดลอง ก็หมายถึงทดลองความตายก็ทดลองมาแล้ว ยาอะไรนะ ยาจิตวิญญาณก็ดื่มไปแล้วประมาณ5 แก้ว5 ครั้ง บางทีแต่ละครั้งนี่เขาก็ให้ดื่ม2 รอบนะ แต่อาตมาไม่เอานะรอบเดียวนี่แค่ยาตัวยามันจะหมดฤทธิ์นี่8 ชั่วโมงนี่ยังไม่หมดฤทธิ์เลยนะ ยามันแบบว่าแรงนะยาตัวนี้แค่ก็ไม่รู้ว่าแค่น้ำต้มยาเฉยๆแค่น้
Se alguém tentar entrar na sua casa.
ำต้มเฉยๆเนี่ยก็ยังคิดไม่ออกนะว่าทำไมมันถึง แรงขนาดนี้ <coughs> กินไปจน เหมือนกับประสาทหลอนถ้าเขาบอกว่าประสาทหลอนเนี่ยมันก็หลอนจริงๆนะเพราะว่ามันมองอะไรเนี่ยมันจะเป็น เบลอๆหมดนะตัวยามันออกฤทธิ์นี่ปุ๊บสมองนี่มัน จะไปเคลียร์เรื่องปัญหาเกี่ยวกับสมองประสาทหลอนมันจะเห็นอะไรเป็นภาพซ้อนๆๆๆแล้วก็มันจะเป็นเห็นอะไรไม่รู้เป็นเม็ดๆเหมือนกับความคิดเรานะ ยิ่งใครที่เป็นโรค เครียดทั้งหลายตระกูลโรคเครียดทั้งหลายความโรคความคิดทั้งหลายนะ เนี่ยมันจะมาเคลียร์ให้ดีมากเลยนะ คนที่ปัญหางานการเยอะๆคิดเยอะๆเครียดเยอะๆใช้สมอง